สวัสดีครับผมอูร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับวันนี้มียางถอดป้ายแดงเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวผมพามา ดูตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น Bridgestone นะครับ Bridgestone Ecopia นะครับ EP 150นะครับตัวนี้เป็นขอบ14นะครับเบอร์16565 R14 นะครับ16565 R14 ตัวนี้ สัปดาห์23ปี24นะครับสัปดาห์23ปี24สภาพถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับสภาพใหม่ๆสีเส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับใหม่ๆสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ 16565 R14 Bridgestone ปี24สีเส้นอยู่ที่ 5,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับตัวต่อไปเป็น Ecopia EP 150 เหมือนกันนะครับ Bridgestone นะครับตัวนี้เป็นเบอร์175 65 R14 นะครับใส่รถเก๋ง Eco Car ขอบ14ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้สัปดาห์23ปี24สภาพใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพามาชมนี่ตัวสีเส้นตุ่มหน้ายางนะครับ สวยๆเลยนะครับนอกจากรถใหม่นะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับพร้อมใช้งาน Bridgestone 17565 R14 นะครับสีเส้นอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยตังค์มาจะส่งให้ฟรีนะครับตัวต่อไป Bridgestone นะครับตัวนี้เป็นยางรถกระบะตัวเตี้ยหรือว่ารถตู้นะครับใส่ได้หมดเลยนะครับ Bridgestone Duravit R611 นะครับเบอร์215 70 R15 นะครับ215 70 R15 ชุดนี้ปลายปี23ครับสัปดาห์51ปี23นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับสีเส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับถอดจากรถใหม่เลยนะครับ นี่สภาพสวยๆเป๊ะๆไม่มีตำหนินะครับ ตัวนี้ Bridgestone 215 70 15นะครับปลายปี23สีเส้นอยู่ที่ 8,500 บาทครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อย ตัวต่อไป2 Bridgestone Dueler HT 684นะครับ Bridgestone Dueler HT 684ตัวนี้ใส่รถกระบะขอบ16ตัวสูงนะครับ265 70 R16 นะครับ265 70 R16 ชุดนี้สัปดาห์33ปี23นะครับสัปดาห์33ปี23นะครับนี่ใหม่ๆเป๊ะๆเลยนะครับตุ่มยังอยู่ชัดๆนะครับถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับนี่ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ถอดจากรถใหม่ทุกชุดนะครับ ตัวนี้ Bridgestone 265 70 16ปี23นะครับสีเส้น 13,500 บาทครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไปเป็น โปรโมชั่นยางใหม่นะครับตัวนี้ลดราคามาถูกมากๆเลยครับ Bridgestone 255 70 16นะครับ Bridgestone 255 70 16ตัวนี้เป็นรุ่น Dueler HT 685นะครับ Dueler HT 685ตัวนี้สัปดาห์18ปี23นะครับ เป็นยางใหม่นะครับ สภาพคงไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ต้องดูละ เพราะมันคือยางใหม่ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสี่เส้นอยู่ที่ 10,500 บาทนะครับ 10,500 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยตัวต่อไป 255 70 17นะครับ255 70 17 ปี 23นะครับสัปดาห์ 20 ปี 23 เป็นยางใหม่เหมือนกันนะครับเป็นยางใหม่เหมือนกันตัวนี้มี โปรโมชั่นอยู่นะครับ4เส้นอยู่ที่ 11,000 บาทครับ 11,000 บาทใส่รถตัวสูงขอบ 17 ได้ทุกรุ่นนะครับนี่มันคือยางใหม่นะครับ สภาพก็ไม่ต้อง พูดถึงนะครับว่ามันคือยางใหม่นะครับตัวนี้4เส้น 11,000 บาทนะครับถูกมากๆเลยนะครับ ตัวต่อไป255 70 17เป็น Bridgestone นะครับ255 70 17ตัวนี้จะเป็น ปี 24นะครับปี 24 สัปดาห์ 40 ปี 24นะครับนี่เป็นยางใหม่ตัวนี้ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับลดราคาเหลือที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทนะครับ255 70 17ใส่รถ ตัวสูงขอบ 17 ได้ทุกรุ่นเลยนะครับตัวต่อไปเป็นถอดป้ายแดงนะครับถอดป้ายแดง265 65 R17 นะครับ265 65 R17 เป็น Bridgestone รุ่น Dueler HT 684นะครับตัวนี้ สัปดาห์33 ปี 23นะครับสัปดาห์33 ปี 23ถอดจากรถใหม่นะครับตุ่มหน้ายางยังอยู่ชัดๆนะครับนี่สภาพใหม่ๆสวยๆไม่มีตำหนินะครับ พร้อมใช้งานไม่มีปะไม่มีซ่อมทุกกรณีนะครับมาถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมเลยนะครับตัวนี้ Bridgestone 265 65 R17 ปี 23นะครับถอดป้ายแดง4เส้นอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาทนะครับ ตัวต่อไปเป็นกู๊ดเยียร์นะครับ255 65 R18 ครับ255 65 R18 ตัวนี้ สัปดาห์32 ปี 23นะครับสัปดาห์32 ปี 23กู๊ดเยียร์ถอดป้ายแดงนะครับนี่สภาพสวยๆใหม่ๆครับ4เส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ ไม่มีตำหนินะครับสภาพใหม่ๆพร้อมใช้งานนะครับใส่รถตัวสูงที่เป็นขอบ18ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้255 65 R18 ครับ4เส้นอยู่ที่ 13,000 บาทครับ 13,000 บาทกู๊ดเยียร์ ปี 23ครับ255 65 R18 นะครับ ตัวต่อไปเป็น Bridgestone 265 60 18ครับ265 60 18นะครับเป็นรุ่น Dueler HT 684นะครับตัวนี้สัปดาห์38 ปี 23นะครับสัปดาห์38 ปี 23ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ นี่4เส้นยังอยู่ชัดๆเลยนะครับตุ่มยังอยู่นะครับสภาพใหม่มากๆถอดจากรถใหม่นะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ Bridgestone 265 60 18ครับใส่รถตัวสูงขอบ 18 ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้เป็นยางปี 23 ครับ4เส้นอยู่ที่ 18,000 บาทครับพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวต่อไปเป็นโปรโมชั่นยางใหม่นะครับโปรโมชั่นยางใหม่ตัวนี้เป็น Bridgestone Dueler HT 684เป็น255 60 R18 ครับ255 60 R18 นะครับตัวนี้เป็นยางปี 23 นะครับยางปี 23 สัปดาห์09 ปี 23ครับตัวนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะครับมีโปรโมชั่นราคาถูกมากๆครับเป็นยางใหม่4เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทเป็นเบอร์ตรงของ Isuzu 1.9 รุ่นแรกๆนะครับจะเป็นไซส์นี้นะครับ255 60 R18 ครับก็มา จัดกันได้เลยครับตัวนี้ 15,000 นะครับ 15,000 นะครับเป็นยางใหม่เลยนะครับเป็นยางตกปีราคาลดลงมาเยอะมากนะครับ ตัวต่อไปเป็น Dunlop 265 60 18ครับโปรโมชั่นยางใหม่นะครับตัวนี้ปลายปี 24นะครับปลายปี 24 สัปดาห์ 40 กว่านะครับตัวนี้ นี่นะครับเป็นยางใหม่นะครับตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาทเป็นเบอร์ เป็นตัวเดียวกับที่ติด Fortuner มาครับ Fortuner Leader นะครับตัวนี้จะติดตัวนี้มาครับ265 60 18 Dunlop AT 25ครับตัวนี้เป็นตัวหนังสือดำนะครับ4เส้น 16,500 บาทนะครับราคาไม่แพงนะครับมีโปรโมชั่นอยู่นะครับตัวนี้ ตัวต่อไปเป็นโยโกฮาม่า265 60 18นะครับ265 60 18เป็นยางใหม่ปี 24นะครับยางใหม่ ปี 24 ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ4เส้น 17,500 บาทนะครับ 17,500 บาท ตัวต่อไปเป็นโยโกฮาม่า265 60 R18 ตัวนี้จะเป็นรุ่น G058 นะครับ G058 นะครับ เป็นลายเรียบนะครับเน้นวิ่งทางเรียบนะครับตัวนี้นุ่มเงียบนะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ4เส้นถูกมากๆ4เส้น 16,500 บาทนะครับ4เส้น 16,500 บาทนะครับ เป็นยางใหม่ปี 24นะครับยางใหม่ปี 24ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับมาที่ร้านมีบริการ ใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับขอบ18มีอีกตัวนะครับเป็นกูดเยียร์265 60 R18 นะครับ265 60 R18 ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 24นะครับสัปดาห์ 30 ปี 24ครับเป็นกูดเยียร์ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับ4เส้น 14,900 บาทนะครับ 14,900 บาทนะครับ แล้วก็มีดันลอปนะครับ265 70 16นะครับ265 70 16ใส่รถกระบะตัวสูงขอบ16ตัวนี้มี โปรโมชั่นอยู่ครับ4เส้น 12,000 บาทครับ 12,000 บาทแล้วก็ดันลอป245 70 16นะครับเป็นตัวหนังสือขาวนะครับ AT 22ตัวนี้4เส้น 11,000 บาทนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับแนะนำเลยคอนติ265 70 16นะครับ265 70 16ตัวนี้เป็นคอนติเนนตัลนะครับเป็นแบรนด์เยอรมันนะครับตัวนี้นุ่มเงียบใช้ดีมากๆนะครับมีลดราคาลงมาเยอะมากนะครับตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาท265 70 16เป็นยาง ปลายปี 24 ด้วยนะครับยางปลายปี 24 สัปดาห์4 17 ปี 24 นะครับราคาน่าเล่นนะครับถูกมากๆนะครับ4เส้น 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทนะครับ ตัวต่อไปเป็น 265 65 R17 นะครับ265 65 R17 เป็น Dunlop นะครับ Dunlop ตัวนี้ปลายปี 24 นะครับปลายปี 24 สัปดาห์ 40 ปี 24 อันนี้มันเช็ดน้ำยาไว้นะครับ เลอะเลย นะครับ 40 ปี 24 ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาท 265 65 17 ครับเป็นยางใหม่นะครับ ตัวต่อไปเป็น Continental นะครับ265 65 R17 นะครับ265 65 R17 ตัวนี้เป็นยางใหม่ ปี 24 ครับสัปดาห์ 32 ปี 24 ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับ Conti ลายสวยมากๆเลยนะครับ Continental โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็มี โปรโมชั่น Dunlop มาใหม่นะครับ Dunlop ตัวนี้ลดเยอะมากๆเลยนะครับ เป็น Dunlop รุ่น PT 3นะครับ265 50 20นะครับรุ่น PT 3สัปดาห์ 36 ปี 24 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปียะนี่สัปดาห์ 36 ปี 24 ตัวนี้ เป็นตัวเดียวกับที่ติดFortuner นะครับ Fortuner ที่เป็น TRD รุ่นแรกๆนะครับ ตัวนี้ 4 เส้นอยู่ที่ 16,500 บาทครับ 16,500 บาท ราคาถูกมากๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ที่ใครใช้ขอบ 20 อยู่นะครับ ก็แนะนำตัวนี้นะครับ ใช้ดีนะครับ นุ่มเงียบแล้วก็เกาะถนนดีมากๆนะครับ ตัวนี้เราลดราคาลงมาเยอะด้วยครับปกติอยู่ 20,000 กลางๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 16,500 บาทนะครับ โอเค สนใจตัวไหนโทรมาสอบถาม 0846923892 นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับมีอีกตัวหนึ่ง 39.5 R15 นะครับ ใส่แทน 255 70 15 นะครับ ตัวนี้ใส่แทน 255 70 15 ที่เป็นไทเกอร์รุ่นเก่าวีโก้รุ่นเก่านะครับ ที่เป็นขอบ 15 นะครับ หรือว่ารถรุ่นตัวเก่าที่เป็น 15 ตัวสูงนะครับ ใส่ตัวนี้แทนได้เลยเป็น 39.5 R15 ใส่แทน 255 70 15 ตัวนี้ Dunlop ปี 24 ครับ Dunlop ปี 24 ปลายปีแล้วด้วยนี่สัปดาห์ 11 ปี 24 นะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่ 4 เส้น 11,200 บาทครับ 11,200 บาท ต่างจังหวัดจะส่งฟรีมาที่ร้าน มีบริการใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะครับ นี่ยางเก่งเล็กขอบ 15 16 โทรมาสอบถามได้ครับ มีหลายตัวหลายไซส์หลายยี่ห้อนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ สนใจตัวไหนโทรมาสอบถาม 0846923892 นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ